เริ่มไลฟ์แล้วเหรอ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้ จะมาไลฟ์สดนะเจ้า นี่ก็มาไลฟ์สดตี้
ให้แม่ทดสอบเสียงกันเนอะ
แม่ทดสอบเสียงตัวลมเข้าฟูฟูฟูไหมหรือว่า
เดินมาดีกว่าเดินมา
ไป
ยืนตรงนั้น
ทำไมผมเยอะตั้งหน้าเยอะจัง
ยืนตรงนั้นยืน
วันนี้นะจ๊ะน้องพิมกลับมาที่ จุดชมวิวเมืองลีนะเจ้า สุขใจที่ได้มาหันเมืองลีนั่นเองนะเจ้า สถานที่แห่งนี้ก็คือ วัดพระพุทธบาทผาหนามนั่นเองนะเจ้า
เดี๋ยวขึ้นไปชมตรงบนนี้ก่อนเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นวิวของตังบนนะเจ้าก็จะเป็นวิวด้านบนเนาะแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นวิวตังบนแล้วก็มีตังล่างเป็นตัวของวัดเลยนะเจ้า ไปเดี๋ยวเรามาขึ้นมาตังนี้ดีกว่า แม่คอยอ่านคอมเมนต์ให้พิมพ์หน่อยนะ ตรงนี้ นี่
สุดผมยังแฝงกัน
ฟีเมืองแควเกเกละอ๋อในยี่แน่เย่จะเรือไลฟ์สดยาวอ๋อขนาดแน่เย่จะเรือไลฟ์สดรู้วัดว่าพระพุทธบาทพานาหมอ เอ๊ะนะควายยังไม่แออ๋อ ในยี่เย่จะมาเร จ่ายเงินแน่จะมาเรือโลแน่เนี่ย งานบุญตาเทียจะมาเรเอาแหวะ เมื่อแน่เนี่ยชมวิวบรรยากาศตาเทียงานบุญงานว่าค่ะอ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปะแนะนำตรงนี้ก่อน ตรงนี้เจ้าก็จะมีหื้อหยอดเป็นหยอดเหรียญเนาะ
ทำบุญ
หยอดเหรียญทำบุญ
ประจำภาพประจำวันเกิดนะ
ภาพประจำวันเกิดนะเจ้าก็สมมติว่า คนไหนที่เกิดงูเล็กงูใหญ่เกิดม้าเกิด อันนี้เขาเรียกว่าอย่าง
มะเมียมะแม่
มะเมียมะแมว มะสิง
เดี๋ยวมะแมวนี่แบบนี้
อ้าวมะแม่ไงมะแม่ มะสิง เนี่ยเนาะ
มะสิงมะโรง
มะโรงมะโรงลิง
ชวดหนูฉลูวัว
ชวดหนูฉลูวัวนั่นแบบนี้
แล้วก็มีภาพประจำวันเกิดวันอังคารวันพุธเนี่ยแต่ละปาง
เกิดของน้องพิมพ์เป็นวัน
พุธ
วันพุธพนอน
พนอนใช่ไหม
พนอน
โอเคมาทักทาย FC กันแม่อ่านคอมเมนต์กันเลย สดอีกแล้วน่ารักมาก
ขอบคุณเจ้า
วันนี้มาไลฟ์สดนะเจ้า
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปตรงไหนนู้นก่อนไหม
กลับกราบพักก่อนเนาะเดี๋ยวทุกคนจะไปบนนั้น
สดอีกแล้ว
นั่งเลย
อีกแล้วนะ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดเจ้า
ได้เลยนะ
เดี๋ยวไปไลฟ์สดก่อน เสียงนะ
กี่รอบแล้วอ่ะ
โอเค
ครบแล้วนะ
เอา ไปให้กันนั่งนะ
เอาเห็นรอบนะ เอาตะกี้สองรอบ ไป
ขึ้นไปบนนะ ถ่ายนี่ก่อน นั่งก่อน ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะเจ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดที่ถ่ายรูปได้ตัวนะเจ้า ใครแคบตันก็แคบเลยนะเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดียามเย็นเจ้าน้องพริม
สวัสดีเจ้า
อินซีนะ ครับพูดเหมือนกันเลยอนันต์ใช่ไหมอนันต์ชันเนาะ น่ารักลินดาอุสาปานเอ้ย
ขอบคุณจ้าฮะปันปันเหรอ
ปัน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 สวัสดีค่ะ
ปันปันสวัสดีจ้าป้าขอดูคนตัวเก่าหน่อย
Hi, good morning.
อุ้ยพันปัน good morning
มาจะมาเอาเดี๋ยวไปหาด้านหน้าเนาะไปชมด้านหน้าชมวิวเนาะ
ไปชมด้านหน้ากัน
แล้วก็เดินแล้วก็เดินเข้าไปตามมาทันนะ ไป
ค่อยๆเดิน
เดินภาวนาไม่ต้องรีบนะ อนุโมทนาสาธุเจ้า
ขอใส่แมสนะเพราะว่ามีคน
สวัส ใช่ใช่ไหมเป็น นี่วิวจะเป็นแบบนี้นะเจ้า
วิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ
ให้ดูวิวบรรยากาศ นะขอฟัง
อุ้ยป้าโคมโต๊ะ
ของเก็บเขาไหม เดี๋ยวน้องมีวางไว้ข้างใน ไม่วางนี่จ้ะ เดี๋ยวไม่ตก โอเคมาทีนี้ นี่เป็นแบบนี้นะ บรรยากาศเป็นแบบนี้
ลมพัดเส้นน่ะ เย็นมากเลย
เดี๋ยวแม่จะซ้อเดี๋ยวขยาว
เย็นสุดๆ
โอเค
โอเคขึ้นดีกว่า
อ้าวน้องพิมดูบรรยากาศนะเจ้าตรงนี้เนาะ น้องพิมบอกต้องนั่งจะยืนดีกว่า
นะครับก็ขอได้ทำการประชาสัมพันธ์ครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
จะยืนก็นั่งนั่นแหละ ถ้าถ่าย FC นะ น่ารักเจ้าน้องพิมน้ำ
ทำบุญ
หันมาหา
หวานเนาะ
สงฆ์
ตังพิมพ์ได้ไหมพิมพ์ไปเห็นคอมเมนต์อยากเห็นหน้า FC บ้าง
ทำบุญกินทานนะครับเนาะแต่ว่าชุดสังฆทาน
บ่เป็นหยัง
กลับแล้วมาโอเคมา
หันมาหน่อย
ที่เจ้าภาพนะครับเราสังฆทาน
กลับแล้วเปลี่ยนนะโอเค
คุณพ่อคุณแม่น้องพิมพ์สาธุ
ชุดละ
เดินดีๆ
ครับ
500 บาทนะครับเพื่อที่จะ
นะลูกระวังสะดุดจ้าขอบคุณจ้า
ถวายในพระสงฆ์พิธีก็ดีแล้วก็
บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เนาะ
ได้
ต่อวัดต่างๆนะครับที่มาร่วมทำบุญกิน
มีคนน้องเดินตรงนี้
วันนี้น้องพิมพ์จะมา
ทานในงาน ทำบุญ
บอกบุญ
วันนี้น้องพิมพ์ก็จะมาบอก
45 ของสรีระร่างของครูบาเจ้าที่ไปเขา
แล้วก็มาซื้อชม
บรรยากาศข้างบนจะเป็นแบบนี้นะเจ้า
ผี ตรง ปีนี้นะครับเราก็ครบรอบนะ
เห็นไหมเห็นไหม
จะเป็นวัน
ขึ้นยังจะขึ้นนะนะ
45 ปี
ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะเจ้านี่จะเป็น
ของการมรณะ ของครูบาเจ้าวัน
วิวของ
ขอบคุณน้อง
ที่เขาปีนะครับเพราะฉะนั้น
อำเภอลี้นะเจ้า
อันนี้ก็จะเป็นวิวของ
ขออนุโมทนา
บ้านอำเภอลี้ เอ้ยไม่ใช่
ขอบคุณนะครับเนาะกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้
หมู่บ้าน ที่ลีจะมีบ้าน
บ้านผาหนามเจ้า
ที่หมู่บ้านผาหนามนะจ๊ะแล้วก็จะมี
ร่วมทำบุญเข้ามานะครับบอกว่าทางเพจของวัดก็ดีนะครับเนาะ
วิวของ
อันนี้ลายนี้นะลายนี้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 
บ้าน หมู่บ้านลีนะจ๊ะ ไปไหนน้องพิมพ์
หันข้างกันได้เจ้า จ้า
น้องพิมพ์ไปที่วัดผาหนามนะจ๊ะมาบอกบุญนะเจ้า
ในการนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณนะครับกับทางครอบครัว
น่ารักนะคะขอบคุณเจ้า
ของน้องพรีม Linlada นะครับวันนี้จะได้ทำการ
อุ้ย ชื่อหนูออกด้วย
ถ่ายทอดสดนะครับ Linlada Channel
น้องเล่จะมาถ่ายทอดสดให้
มีความประสงค์ได้เข้าไปก็
อาเกียรติน่าเย็นสบายนะลูกจ๋าขอบคุณเจ้า
เรียนเชิญเจริญพรได้เลยนะครับเนาะซึ่งก็ขอบคุณนักๆนะครับเนาะคนเดินทางมาจากอำเภอบ้านโฮ่งนะครับเนาะ
ครับ ขอ
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณ
เจ้
ของ
เจ้า
า
น้องพรีมนะครับเนาะ
ก็วัด
Linlada Channel นะครับก็ได้มี
ตรงนี้
เฮ้ย
ทาง คุณพ่อ
ชื่อพิมพ์
ประกาศ
และคุณแม่นะครับเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
นะครับเป็นผู้ดูแล
ก็จะบอกบุญเนาะเพราะว่าตรงนี้น้องพิมก็มาเออ
ก็จะมาบอกคุณ ที่ไหนป้าไปอู้กับ
การทำใช้ทำ
ตรงนั้นก็ได้เอาไปครับ
เจ้าตัว เลยดีกว่า
Linlada Channel
อาจารย์เนาะ
เลยนะครับ
ไปวัดผาหนามเราค่ะแม่นเจ้า
เดี๋ยวฮะ เจ้า พอดี
ไลฟ์สด
วัดผาหนามจะมีงานเนาะก็เลยมาแอล
น้องพิมพ์อยู่ที่ไหนอยู่ที่วัดผาหนามนะจ๊ะ
สถานที่
ให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะ
วัดผาหนามเมืองลีนะจ๊ะ
งานประชุม งานกฐินต่างๆนะครับเนาะทำบุญกินตานของวัดพระพุทธบาทผาหนามที่จะ
อุ้ยแสงอาทิตย์สวย
มีขึ้นนะครับในวันที่1วันที่4มีนาคม
สวยมากแสงอาทิตย์นะ นี่
2565 ที่จะถึงนี้ขออนุโมทนาขอบคุณนักๆนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ให้ตุ๊ปี้เจิญจวนดีกว่านะจ๊ะ มาหาตุ๊ปี้กัน
เทนี้ขอฟรีนะ บรรยากาศทั้งในวัดเจ้า
สาธุสาธุจ้าจ้า
เดี๋ยวให้ตุ๊ปี
ให้ตุ๊ปี้เชิญชวน
เดี๋ยวให้พระอาจารย์อู้เชิญชวนสถานกันครับ
เบนาเวเบนาเว
มีงานอย่างก็วันที่ช่วงวันที่ เดี๋ยวพระอาจารย์อย่างนี้เนาะ วันที่1 ถึง 4นะครับเนาะก็จะมีงานเนาะพระอาจารย์เนาะ มีวันมีงานแล้วก็
ทำบุญเป็นผ้าของสรีระร่าง
ทำบุญ
ทิพย์ของครูบาเจ้าใจเขาปี
ครับ
ในวันที่1ถึงวันที่4มีนาคม
4ครับ1 ถึง
ปีพุทธศักราช2565ที่จะถึงนี้นะครับ
4มีนา ครับ
เชิญชวนมานะครับทุกคนทุกท่านเลยนักศีลนักบุญไม่ว่าคนไทยคนเมืองคนกะเหรี่ยงเฮาก็น้อมเชิญเจริญพรเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
จ้า
ครับ
สาธุสาธุจ้า
สาธุสาธุ
เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศก่อนเนาะ
ไปค่ายพ่องอย่าไปค่ายพ่องจี
ข้างห้องนี้
ค่ายพลสปาละ
นี่ครับ
ก็คือมาทำบุญกันนักๆเลยนะจ๊ะมาทำบุญกันได้นะจ๊ะบอกว่าจะเป็นคนเมืองคนกะเลียงหรือว่าคนที่ไหนก็สามารถมาทำบุญที่วัดพระพุทธบาทผาหนามได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ค่าไข่นี่ก็ร่วมออนไลน์ได้
ค่าไข่
ร่วมปัจจัยออนไลน์ได้นะ
อ๋อเดี๋ยวน้องพิมจะแปะโพสต์
อ๋อเหรอ เดี๋ยวได้เห็นสแปรโพสต์ของเพจไว้ก็คือร่วมปัจจัยออนไลน์นะเจ้า
ของเพจไว้ ก็ได้เหมือนกัน
อยู่ที่บ้านก็สามารถร่วมปัจจัยออนไลน์ได้เหมือนกันนะเจ้า
เดี๋ยวให้จะไปพุ่งกันเนาะ
เดี๋ยวจะแปะไว้นะเจ้า
เป็นเจ้าภาพสังฆทาน
เป็น ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสังฆทานได้นะเจ้าวง
สังฆทานโรงทาน
ของ
ทานได้
แล้วก็น้ำ
ทาง
เจ้า
ดื่มได้
น้ำดื่มก็ได้เหมือนกันนะเจ้า
ไปเดี๋ยว
ปาเดจะพาไปชมบรรยากาศ
ว่าจะไปเนาะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อนเนาะ บรรยากาศตรงนี้ขึ้นมาข้างบนจะมีพระธาตุเนาะ
อ้าวเห็นแม่ตัวอ่ะ
ใช่ไหม
แม่เอาเต็มเต็มเลยบ๊ายบาย
ด้านหลัง ทันแสงไหม ตรงนี้จะเป็นทางเดินไปอีก ที่หนึ่งเนาะอีกตรงนั้น
สาธุสาธุจ้าจ้าหน้าดำมาย้อนแสงไม่สวย
เอาเดินเดินตรงนี้เดินตรงนั้นเดินลงข้างล่างเลยเนาะ
เอาพิมพ์ถอดหน้ากากเลยได้หมดไหม
ไม่มีใครละ ช่วงเย็นแล้วเนาะ เห็นไหมน้องมีไหมเดี๋ยวป้าต้องลงก่อนลืมไป
เออนะสงสาร
ป้าต้องลงก่อน ไป แม่คอมเมนต์นะ
สบายดีน้องพรีมดีงามสบายดีพี่น้องสาวลาวขอบใจหลายๆเด้อที่มาเบิ่งและที่ทำให้แม่ไปอยู่หลังว่าป่า
ไปดีน้องเรื่องราว ไป ไม่เป็นไร
สาธุสาธุตัวนะจ๊ะน้องพรีมสาธุเจ้า
คอมเมนต์ของแม่จ้าเนาะ ดูมันจะไร
อยู่เสมอไปได้ก่อครับ
อยู่สมัยไปได้กันได้เจ้า
เจ้าก็มา
1 ถึง 4เนาะ
ก็
1 ถึง 4 มีนาเลยนะเจ้าก็สามารถมาได้
ใครที่มาสะดวกมาก็ร่วม
ร่วมทำบุญเดี๋ยวน้ำเป็นจะโพสในเพจ
ร่วมทำบุญออนไลน์ได้นะเจ้าร่วมปัจจัยออนไลน์นะเจ้า
แต่ถ้าสะดวกมาก็มาเนาะ
มาทำบุญเป็นเจ้าภาพ
เพราะว่าเป็นงานประจำปีของเพื่อนเนาะที่นี่เนาะ
ได้นะเจ้า
เราเดินเดินแล้วมันจะลองเดินจะให้ชมบรรยากาศนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้ถ้ามีมาเดินไปเลยพระบาทจะเดินถอยหลัง ตรงนี้ฟังไปที่เราไปด้วยนี่ก็จะเป็นทางแบบนี้เนาะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ข้างล่างจริงๆจะมีให้โยนเหรียญนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้เขาเก็บไปแล้วแหละเนาะ
ทำบุญ
เขาเก็บเหรียญนะ ไป
นี่ก็จะมีราคา
ยังบะหมี่ตะกร้าเลยนะจ๊ะช่วงนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ตรง รอยพระบาทเนาะ ข้างบนนี้
พระตรงนี้นี่บะเหมือนกับตรงที่เขาขึ้นตะกี้กะ
ยัง
เอาคนละอันกันเลย
อีกที่หนึ่ง น้องมีมาพูดกับพี่สีเถอะเจ้า
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตรงรอยพระพุทธบาทใช่ไหม พระพุทธบาทกันนะจ๊ะไปกันเลยจ้า
รอยมันจะมีรอยพระบาทอยู่ตรงนี้นะครับ
จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
1 ถึง 4 มีนา
มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพได้นะ
เจ้า
โรงทานสังฆทานน้ำ
จ๊ะ1 ถึง 4 มีนานะจ๊ะ
ท่านใดจะมาเลี้ยงโรงทานก็มาได้นะครับก็
ใครจะมา
เปลี่ยน
แจ้ง
เลี้ยงโรงทานมาเลี้ยงได้จ้ะ
เรียกว่าแมวเปลี่ยนภาคอุบา
เปลี่ยนผ้าของสรีระครูบาชาวปีละครั้งเนาะ
เปลี่ยนผ้า
ทุกปีเลย
มีประจำทุกๆปีเลยนะจ๊ะ
งานประจำ
FC มาดูแล้วครับ
ก็
ส่งมาเหมือนกัน
ครับเนาะ
เจ้า
บรรยากาศอันนี้จะถ่ายให้ดูบรรยากาศเนาะ คนไหนที่ยังไม่เคยมาเนาะ
ยิ้มอยู่ไกลมากเลย
ตรงนี้ ด้านในเป็นรอยพระบาท
ด้านใน ของแท้หรือว่า
เห็นไหมใช่เป็นรอย
ของแท้เลยเหรอ
ผ่านรายงาน มา เดี๋ยวข้างบนจะชมวิวหน่อยไหมตรงนี้ตรงนี้
ไปไปไป
ตรงนี้ก็จะเป็นวิหาร ธรรมราชาเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
วิหารธรรมราชา
วิหารธรรมราชานะเจ้าสบายดีไหมหนอสบายดีเจ้า
สวัสดีครับ ได้ขึ้นไปนะ
ขึ้นเหรอต้องขึ้นนะเหรอ
ได้ตรงนี้
ไม่ขึ้นได้ไหม
จะมี ตรงนั้นก็จะมี พระให้ไหว้เหมือนกัน
มัน
เผื่อ FC บางท่านไม่ได้มาเนาะน้องมินจะพาชมให้ทั่วๆเนาะ
ไปทุกซอกทุกมุมเลยนะ
เดี๋ยวตรงนี้ ข้างบนนี้ก็จะมีจุดชมวิวอีกที่หนึ่งเหมือนกัน อันนี้ไหว้พระตรงนี้กันนะ
ขึ้นไปไหว้นะ
เป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะ ต้น ที่วัดผานพระพุทธบาทผาหนามนะครับ อำเภอลี้พระพุทธบาทผาหนามนะครับ
สะอาดมาก
นี่ไหว้
ฝุ่นมีเลยอะ
กราบธรรมดาก็ได้ครับ กราบ
พวกน้องพิมพ์มาอยู่ก่อเจ้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ว่าจะถ่ายรูปโดยวันพุธน้องพิมพ์น่าจะบ่ได้มานะเจ้า
อ๋อ มาได้มาเจ้าพอดีมาว่างวันนี้ต้องมีอะไรขึ้นมา
แม่นเจ้า
ในวันนี้เนาะ
ถ้าเกิดว่า FC คนไหนสะดวกก็มาถ่ายรูปตัวน้องพิมพ์ได้นะเจ้า
ไปเอากราบพระก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นหอ ธรรมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ฝ่าย จะให้ FC ดูรูปตรงนี้หน่อยเนาะ
ไหน
รูปด้านบนเนี่ยมันดู FC เห็นไหม เดี๋ยวนะขออนุญาตจะเห็นไหมเนาะ นี่รูปครูบา พี่ชายเขาผีเนาะ เดินได้ไหมเดินข้างนะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวแบบนี้นะครับ แล้วพี่ทักทาย FC หน่อยนะ สวัสดีครับสาวน้อยเนาะ
สวัสดีเจ้า
ในเดย์ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะ อันนี้เดินรอบนี้เลยเจ้า
ป้าอยากลงไปตรงนี้
เดินเดินลงไปเนาะไหม เดินตรงนี้นะ FC ยังเห็นน้องพิมพ์อ่ะ
ป้าต้องการเห็นว่าป้า
นั่นแหละน้องพิมพ์ต้องอยู่ในกล้องหน่อยนะ ต้องดูว่ากล้องอยู่ตรงไหนแล้วก็เดินเดินตรงนี้เลยเดินยาวเลย
ขอเลขเด็ดตอยครับน้องพิมพ์งวดหน้าอุ๊ยระวังถูกกินนะเจ้า
วันนี้วันที่22ก็
คือน้องพิมพ์ไป
22 02 2022
ไม่
วันนี้
696เจ้า
696อ่ะ เดินเดินตรงนี้เลยจ้ะ
696
เดินเดินอาจจะเดินก่อน
แล้วก็วันนี้น้องพิมพ์อะไปเล่นฟองสบู่กับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นเลข543
543ตัวมีกี่เลขแล้วประเดี๋ยวนี้
เอาไปซื้อนะเจ้าถ้าผิดเกาะ ประตูน้องพิมนะ
อ่ะน้ำมินถอยตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเนาะจะเห็นรถวิ่งไปวิ่งมา
พิมเป็นคนที่กลัวความสูงมากเลยอะ
จ้ะไป
ชอบเห็นวิวแต่กลัวตก
ไปก็ถอย
วิน้ำมดเข้ามา
น้ำวัดทานใช่ไหมวันนี้
น้ำมดทันแต่กี้ยังเห็นขึ้นขอร่วมวิดีโอเลย
จ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าน้ำมด
มา แม่น้ำมดวันนี้น้องพีมาแอลที่วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้นะครับ
แล้วตรงนี้เขานั่งได้ไหม
ก็วันที่ 1 ถึง 4เนี่ย
นั่ง
พึ่งแตกออกมาพึ่งแตกออกมาเราต้องถอยกันน้องดีถอยมานี่ ถอยไปข้างหลัง
พึ่งแตกเหรอโอ้ยจริง
ถอย เดี๋ยวตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้วิวทักทายกับสีตรงนี้ด้วย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีน้องพิมสวัสดีเจ้า
ก็ วันที่
กลัวความสูง
1 ถึง 4 เนาะมีงานเปลี่ยนผ้าครองสรีระครูบาเนาะ
อุ้ย เห็นคนตัวอะคนอยู่ในบ้านนู่น
น้องมีนก็เลยจะมาบอกบุญนะประชาสัมพันธ์เพื่อ FC ท่านไหน ได้มาแอลผ่านมาทางนี้เนาะได้มาร่วมบุญ นะครับ
สวัสดีเจ้าอยากมาจังมาได้จ้าน้ำมด
นี่บรรยากาศด้านบนจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ช่วงนี้
น้ำมดเปลี่ยนโปรไฟล์บ่อยมากเลยอะ
เจ้า
วันนี้มาทันไลฟ์เจ้าจ้า
ก็ทางวัดเพิ่นก็จะมีมาตรการโควิดอย่างของเปิ้นตามที่กำหนดอะเนาะ ก็มาแอลมานี่การทำบุญได้
บรรยากาศบ้านน้องพิมพ์ดิ
จ้าน้องพิมอยู่ด้านนี้
ไว้ที่บ้านเจ้าบ้านน้องพิมพ์อยู่ห้วยลานนะเจ้าอันนี้น้องพิมพ์มาแอลเฉย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ๆวัดผาหนามเป็นบ้านน้องพิมพ์อะ
เห็นวิว ตอนนี้ นี่เห็นชัดไหมมืดไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้ด้านหลังนะเช้านี่มีญาตินี้เดี๋ยวกล้องจะมืด
พิมพ์ห้ามหนี
ถ้าอยู่ใกล้ๆน่าจะสว่างแบบนี้ละ
ไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไลฟ์นี้ตัวนะเจ้า
ก็
เพราะว่าบอกบุญ
ตอนนี้พี่จะมาบอกบุญนะเจ้า
มาบอกบุญกับฝากกดแชร์กันนักๆตัวนะเจ้า
บอกบุญก็คือ
มาบอกบุญก็คือ
ที่วัดพระพุทธบาทผาหนาม
ที่วัดพระพุทธบาทผาหนามนะเจ้ามีการ
จะมีงานเปลี่ยนผ้าครองสรีระ
จะมีงานเปลี่ยนผ้าขอ งสรีระ
ครูบาเจ้าขาวปี
ครูบาเจ้าขาวปี
ระหว่างวันที่ 1 ถึง
นะเจ้า แม่ไม่มาแล้วจ้าแม่มาเจ้า
ไม่อยู่หลัง
ระหว่างวันที่ 1ถึง
แม่อยู่หลังกล้อง
ถึงสี่
4 มีนาคม
4มีนาคมนะเจ้า
พุทธศักราช
ประจำปี2565เนาะ
ประจำปี 2565นะเจ้
จะไปแปลกหน้า
เจ้า
า
จะไปแปลกหน้า
เจ้าน้องพิมอยู่อันนี้อยู่เนาะ นี่ก็ถ้าสีท่านไหน
ร่วมทำบุญออนไลน์ก็ได้
มาร่วมทำจะมา
ร่วมทำบุญออนไลน์ก็ได้นะเจ้า
มีเวลาถ้ามีเวลาก็มาที่นี่เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่มีเวลาก็อยากจะ ร่วมบุญก็
ร่วม
เดี๋ยวพ่อนพินจะแปลโพสไว้เนาะ
จะแปลโพส
เพื่อ
งับเน็ต
ไว้
ท่านไหนอยากจะมี
งับเน็ต
โรงทานก็บางคนอยากจะมีโรงทานจะมา ทำโรงทานนี่นะครับก็ได้นะครับในนี้เนาะที่งานวันงานช่วงวันงานเนาะ ไปแจกจ่ายโรงทานที่นี่ได้เนาะ
ไป ลงไปตั้งล่างดีกว่าปะ
ลงข้างหน้าอ่ะต้องลงตรงนี้นะ
ต้องลงตรงนี้
ไป
แม่หลับแม่หลับ
ถอยกันนะ ไปต้องเดินถอยหลัง ลงตรงนี้เจ้า เดี๋ยวหาที่นั่งนั่งคุยกับ FC กันเนาะ
นั่งที่ลุ่มเลย นั่งที่ลุ่มที่ป้ายลุ่ม
เดี๋ยว
นั่งกินติมบ่
ไม่
พระอาจารย์ขอสลับกล้องก่อนนะพระอาจารย์รู้สึกว่า นี่ขนาดไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นั่งที่ลุ่มสุดเลยที่ป้ายอ่ะ
กินติมได้ไหม ไม่ชัดๆเลย
ไปลงไปเลยนะทีนี้นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะ
ป้าไปนั่งกินติมปะ
มาพิม
มีพูดคุยกับ FC เลย
ไม่ไปนั่งที่ป้าย
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวตรงนี้เราคุยกันกัน
สวัสดีครับน้องพิมไปแอลกับครับน้องพิม
สวัสดีเจ้า แม่เจ้า
น้องพิมมาวัด พระพุทธบาทผาหนามเจ้าอ่ะ
แม่มีตังเหรียญก็เฮียเหรียญสักบาทเหรอ
มี นี่ เห็นไหม
บะหมี่อะแม่
เอาแบงค์ชาวอะไรมา
นี่อันนี้บรรยากาศแล้วมีนั่งดูนี่วิวตรงนี้อันให้แม่ใส่ไป
เย็บเดี๋ยวใส่เอง
กัน
มีเหรียญ10
เหรียญ10เขาก็จะมาหยัด
โอ้นะ อะไรอยาก แกสาธุเลย
กินจากทุก
จะลอง
ใครมาร่วมงานก็สามารถขึ้นมาแอล
ข้างบนนี้ได้นะเจ้า
ข้างบนนี้ได้เลย
ร้อยล้านพันล้านขอให้สอบได้ที่หนึ่ง
มาแล้ว
เนี่ย
ที่เรียนดีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอจะจ้าจ้าจ้าตุ๊
ลงไปนั่งตั้งลุ่มเลยปะที่ป้าย
เดี๋ยว โอเคไป
ไป จ้ะ
ที่ป้ายมันอ่ะ
ตรงนี้กับมอแล้วเนี่ยตรงนี้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวให้แม่นั่งอ่านคอมเมนต์ไปนั่งตรงนี้
นี่ก็ได้เหรอ
หัวความสุข
วิวงามขนาด
อ้าว เจ้าเมืองลี้จะ
วันนี้แม่มดว่าแม่มาโตยจะแม่มาโตยแม่ปิดร้านมาวะ
วิวจะสูงๆเนาะ น้ำมด เจ้าวันนี้
แม่มดหรือว่าน้ำมด
น้ำมดจ้า
น้ำมดน้ำมด
ป้า
FC ลำปาง
หันกล้อง
แม่นั่งเลยอ่านด้วยกันเลยเนาะ
FC ลำปาง
มานั่งเร็วเร็ว
แล้วไม่นั่งเลยแม่นั่งเลยไปยัง
เร็วเร็ว
FC อยากเห็นอ่ะ
ปุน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 
อ่านคอมเมนต์ต่อคอมเมนต์ด้วยนะอ่านคอมเมนต์กับแม่นั่นเลย
หันมา
อ่านคอมเมนต์กับแม่เลยเจ้า นี่เลย
แม่จ๋า
นี่
เจอคอมเมนต์
บรรยากาศจะประมาณนี้
เดี๋ยวเพิ่งหันหน้าตกเก่าตกเก่าแบบพูดยังไปพ่อยังไม่เห็นนะตกเก่า
อ๋อโอเคกลับด้าน ทึบนะทักทายกับพี่สีเนาะน้ำมีกลับเลยนะ
ผาพา
โอเคนะเจ้าอ่านเลยเชียวคนเลย
ก็ขอบคุณนะผู้สติกเกอร์เลยนะจ๊ะมากลับมาคนเดียวมา
ฝากแชร์เพื่อบอกบุญ
ฝากแชร์เพื่อบอกบุญกันตัวนะเจ้า
โอเค
ที่นี่เลยจ้าวัดผาหนามนะเจ้าเมืองลี้ของเฮานั่นเอง
ครับ
อนุโมทนาสาธุตวยเด้อ
อนุโมทนาสาธุตวยเนอร์จ้าขอบคุณเจ้าสาธุสาธุเจ้าอนุโมทนาบุญตวยกับทุกๆคนเลยนะเจ้าน่ารักค่ะน้องพรีมวิวสวยจังแม่นเจ้า
เจ้าอยากมาชมบรรยากาศเลยเนาะบรรยากาศเมืองลี้
อธิษฐานบุญ มาให้ลุงด้วยนะคะ
ที่นี่เป็นสถานที่ที่ไหนคะ เป็นสถานที่อำเภอลี้ที่วัดพระพุทธบาทผาหนามเมืองลี้บ้านเฮานั่นเองนะเจ้า
อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะเจ้า
ตำบลป่าไผ่
ตำบลป่าไผ่
อำเภอลี้เนาะจังหวัดลำพูนนะครับ
คุณแม่ไม่สวย คุณแม่ยังไม่แก่
คุณแม่
สวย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  เจ้า นึกว่าคุณแม่ไม่สวย อ่านผิด อ่านผิด
1 ถึง 4 มีนา
1 ถึง 4 มีนานะเจ้า ก๋านทำบุญบอกวัด เอ้ย ก๋านทำบุญ ก๋านร่วมทำบุญเป๋นเจ้าภาพนะเจ้า
โรงทาน
โรงทาน
โรงทานสังฆทานน้ำดื่มนะเจ้า
มาร่วมกั๋นนะเจ้า
มาร่วมกั๋นทำได้
มาร่วมทำบุญกั๋นได้นะเจ้า
รายละเอียดเดี๋ยวป้าปาจะเอาจื้อเพจของวัดลงหื้อเหมือนกั๋นเนาะ ใต้ลิงก์นี้เนาะ ใต้คอมเมนต์
จะมีเลขที่บัญชีของวัดเลย
งั้นก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเนาะ
แล้วแต่ความสะดวกของ FC เจ้า
คนไหนอยากจะมา
ก็จะมีก๋านทำบุญออนไลน์ตวยนะเจ้า
ออนไลน์ก็ได้ พาชมบรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้ นี่ตะวันใก้ตกดินละ นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหม
ตุ๊ปี้ ตุ๊ปี้ อนุโมทนาสาธุ
ตุ๊ปี้ อาจารย์ ตุ๊ปี้
ช่วยแชร์บอกบุญกั๋นไปตวยนะเจ้า
ลุงช่วยแชร์ให้หลานพรีมแล้วนะลูก อนุโมทนาบุญสาธุ
สาธุ
ตวยนะเจ้า สาธุ สาธุเจ้า อนุโมทนาบุญเจ้า
ของวัดอะ แชร์มาได้ก่อน ถ้าแชร์สดจะ
อันนี้นาฬิกาใครเอ่ย
รอไลฟ์สด
นาฬิกา
เดี๋ยวพักเสร็จไลฟ์สด เดี๋ยวก็น้องพิมจะ
จะเอาโพสต์ของวัด
ของวัดแต่เนาะ
เฮ้ย หรือว่าถ้าตุ๊ปี้มีเพจของวัดก็ลงได้ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ
ไปอู้กับตุ๊ปี้เหรอ
เดี๋ยว
ลุง FC ลำปางเนอะ
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณทุกสติกเกอร์เลยนะเจ้า
อยู่ลำปางมาแอ่วก็ได้นะเจ้า บอกว่า
อยู่ลำปางก็มาแอ่วตี้ลี้ได้นะเจ้า แต่ว่าต้องนั่งรถมาไกลหน่อยนะ
นี่ลำปางนี่บ่ได้
ลำปางใก้นี่บ่ได้
นี่บ่ได้
อ่ะ ข้างนี่บ่ได้เหรอ
เออ ลำปางใก้กั๋นเนี่ย
มาแอ่วเลยเจ้า มาผ่อน้องพิมตัวจริงเลย
เออ ตรงนี้
บ่สว่า บ่ว่าง บ่มีสงสาร
อยู่ใก้นึง อยู่ใก้ๆ จะหื้อพอตรงนั้น ข้างล่างโน่นน่ะ ตี้เป๋นขาวๆ อะ น้องพิมชี้ให้ดูหน่อย ตรงเจดีย์ขาวๆ ข้างล่าง
ตรงเจดีย์ขาวๆ ข้างล่าง ตรง
ตรงนี้น้องพิมเคยไปเข้าไปไหว้ใช่ไหม
เคยเข้าไปไหว้
สรีระ
ครูบาเจ้าอภิชัย
ของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋อยู่นะเจ้า
ครูบาขาวปี๋นะ
กลัวโควิดลูก
อ๋อ เจ้า เจ้า ก็มาต๋ามมาตรการเปิ้นเนาะ มีใส่แมสล้างมืออย่างเงี้ยครับ ข้างล่างนะเจ้าจะเป๋นตรงสีขาวๆ นั่นนะครับ ก็จะเป๋นสถูปเนาะ อันนั้นตรง
ฮัลโหล ไฮ
ก็จะเป๋นมณฑปเนาะ เปิ้นฮ้องมณฑปเนาะ เก็บสรีระของครูบาขาวปี๋นะครับ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ไว้เนาะ ก็ทุกๆ ปี๋ก็จะมีก๋านนำสรีระของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋นะ มาเปลี่ยนผ้าครองสรีระของครูบาเจ้านะเจ้า แล้วก็จะเปลี่ยนทุกปีเนาะ ปีนี้ก็จะตรงกับวันที่ 1 ถึง 4 มีนาเนาะ
ใก้ๆ บ้านเลยเจ้า อำเภอลี้มาเจ้า มาเจ้า โรงเรียนเปิดยังลูก เปิดแล้วนะเจ้า วันนี้ป้อน้องพิมไปฮับนะเจ้า ไปฮับเจ๊ามาก
น้องพิมก็เลยจะมาถ่ายบรรยากาศหื้อผ่อเนาะ ท่านใดที่สะดวกมาก็
ก็มา
กำลังซิ่งรถมา กั๋วตะวันตก
หรือว่าท่านใดที่บ่สะดวกก็ยกมือสาธุเนาะ
ยกมือสาธุ สาธุแบบนี้นะเจ้า
หรือว่าท่านใดจะ
วางโทรศัพท์ไว้แล้วก็สาธุ สาธุนะเจ้า
ถวายปัจจัยผ่าน
ถวายปัจจัยออนไลน์ก็ได้
เดี๋ยวพวกนี้จะลงเพจของวัดไว้หื้อเนาะ ก็วัดมันก็จะเอาไปทำโรงทานเนาะ หรือว่าทำ
วันนี้น้องพิมไปเรียนก็จะไปเจ้า Beautiful thank you รอแอล่า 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 ลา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  นี่ได้เดียว ตะบรื้อ ตะบรื้อ
จะให้ดูมุม 360 องศา ตึ๊ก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 
360 องศา 360 องศาเจ้า
ครบไหม ครบทุกมุมไหม
ไม่ครบ
น้องพิมเดินมาข้างหลังนี่เจ้า
พูดเชิญชวนภาษากะเหรี่ยงหน่อยนะ
พี่น้องคนเดียว ฟุยเมืองแควนี่
ฟุยเมืองแคว พงและเนซู
มีเคล
เมเคลเนเกยทำบุญลู่วา
บงอ๋อ ลู่วา
ลู่ เยแม่บงลู่วา พระพุทธบาทผาหนามสีป่าหลอ
วันที่
โอลู่อำเภอลี้อ๋อ ลู่ตั้งแต่วัน ลู่มาเลยอ๋อ ตั้งแต่วันที่
วันที่ 1
วันที่ 1 ทาวันที่เลย
4 วันที่ 1
ถึงวันที่ 4 วันที่ 1 ทาวันที่ 4 อ๋อ พอง เดือนมีนาคมเนี่ย พองและสู้
สู้เยแม่บง
เยแม่บงดาเด เยแม่บงสีป่าหลอ
แม่บงผัวค่าย
เยแม่บงผัวดาค่าย สีหลอ
มีใครมีได้
ยาวไปได้ก่อเจ้า
ไปได้เจ้า ถวายปัจจัยออนไลน์ได้ที่ไหนเจ้า เดี๋ยว นะโมเจ้า เดี๋ยวน้องพิมจะแปะเลขที่บัญชีของวัดไว้นะเจ้า
ที่เพจ
ที่เพจเลยนะเจ้า ตอนไลฟ์เสร็จนะเจ้า
เดี๋ยวน้องอยากจะแปะโพสต์ไว้หื้อ แปะโพสต์วัด เพจวัดไว้หื้อเลยเนาะ
เจ้า
เพื่อ FC ท่านไหนจะได้เห็น โอเค อ่ะ ครบแล้วเนาะ
ก็ไลฟ์นี้จะใดน้องพิมก็
เดี๋ยวนะ ถอยหลังนั่น
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า อันนี้ ก็ไลฟ์นี้จะใดน้องพิมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า นี่ได้พุยเมืองแควกวยโกแกอ๋อ พองและสู้เกแม่บงเดเกแม่บงสีอ๋อ ลู่ นี่บงนี่โคดาโกเกโกแกอ๋อ พองและสู้เกแม่บงเดเกแม่บงสีป่าหลอ ลู่วาพระพุทธบาทผาหนามอ๋อ ตั้งแต่วันที่ 1 ทางวันที่ 4 มีนาคมอ๋อ พุทธศักราช 2564 อ๋อ
65
65 อ๋อ พองและลู่เกใจเบิงแบ เอาแวะซ้ำมีโควิดนี่ แม่ทา แม่โอลู่ยายเก็บ เอาแวะว่า พระพุทธบาทผาหนามไอสีแบเนี่ย สะดวกแบ เด็กกะลอง เอาแวะ
เปิดแม่บงออนไลน์
กะลองเปิดแม่บงออนไลน์ป๋าหลอ
ยกมือสาธุสิป๋า
ยกมือสาธุเดแกสิป๋าอ๋อ นี่บงนี่โคโกเกโกแกอ๋อ นี่เดแน่เตเตอ๋อ ตะบรื้อตะบรื้อ ก็ไลฟ์นี้จะใดขอจบเพียงเท่า นี้ก่อนนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอเชิญชวนเจ้า
ขอเชิญชวนกั๋นตวยนะเจ้า บ๊ายบาย
สาธุนะ
สาธุ สาธุนะเจ้า อนุโมทนาบุญตวยคนนะเจ้า เจ้า บ๊ายบาย